เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนา ปู่ห้าเจ็ดแปด วันจันทร์ วันจันทร์ที่แปดมกราคมสองห้าหกเจ็ด มือวันศุกร์ลาวพัฒนาออกเจ็ดห้าตัวสองตัวล่างก็คือสามหก ของปู่ห้าเจ็ดแปดน่ะ บ่เข่าพี่น้อง งวดนี้รุดทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ปู่ห้าเจ็ดแปดรุดหมดขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ธรรมดาเลขก็มีเข่าไม่รุด เอาเฮามาตามกันต่อ วันที่หาวันศุกร์บ่เข่า เฮามาตามวัน มื้อแรกนี่แหละวันจันทร์ที่แปด วันจันทร์ที่แปด หก เจ็ด ลาวพัฒนา ปู่ห้าเจ็ดแปด บนล่าง วิ่งลูด หก บนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ด ส่วนจับคู่ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หลักเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ กันเบิ้ล สามสาม เก้าเก้า แปดแปดอันนี้คือกันเบิ้ลพี่น้อง สามสามเก้าเก้าแปดแปด ของปูห้าเจ็ดแปดบ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ปูสิบ่เน้นให้ สุดเต็มก็คือแปดคู่แปดหาง สุดกันก็คือ กันเบิ้ลนี่ก็คือสามคู่ อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง วันจันทร์ที่แปดมกราคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปูห้าเจ็ดแปด บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ด ส่วนจับคู่ก็มีหกสามหกสี่หกเจ็ดหกแปด ลักเจ็ดกับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดสี่ บ่มีตัวเน้น ส่วนเลขกันเลขเบิ้ลกับสามสามเก้าเก้าแปดแปด รวมแล้วบนล่างสิบเอ็ดคู่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อ ตรงเลขในใจตัวใดก็ได้บ่มักก็ผ่านได้ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอากราบขอบพระคุณปูห้าเจ็ดแปด ที่ให้แนวทางลาวพัฒนากราบขอบพระคุณหลายๆครับผม พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้ เมื่อแรงสองทุ่มครึ่ง ขอให้มันมานเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม